โอ้โหไอตัวนี้
ผ่าเครื่องเลยไหมล่ะ
นี่ครับ
ผ่าเครื่องเลยดีกว่า
วันนั้นก็เปลี่ยนสเตอร์ไปทิ้งแล้วนะ
คันไหน
ไล่สเตอร์เอ้ารถพี่จอนเด้ไล่สเตอร์ตรงเนินเด้ ไล่สเตอร์กลางๆเนินมาทิ้งเออ
โอ้สเตอร์หนาหน้าดอกดินใส่บ่ได้เว้ย
เออมันแหลม
อืม
มันไม่ใช่
สามร้อยขึ้นแหลมมันสั่น
ปันมันคนละอย่าง เอ้ยมัน มันหลายแฉกโคตร
เหรอ ที่รู้กลางมันใช่ไหม
ไขควง
พี่ท็อปไอ้นั่นแกอยู่ไหน
แค่สเตอร์พวกแม่นชั่วโมงนึงเลยป่ามเรา
ฮะ
แค่สเตอร์หน้าเราอะ
โอ้ยชั่วโมงกว่าพุ่นน่ะ
ไอ้ตรงรู้ตรงกลางมันใช่ไหมเดี๋ยวมันเขาเขียนเกียร์ใช่ไหม
ครับ
อื้อหือยังเปิดไม่ออกกินไหมมาละ
รอบหนังต้องเปลี่ยนอย่างแล้ว
ยามลมโชยมา
กลับไปนี่ก็ต้องซื้อสเตอร์สิบสามใส่เลย
อันนี้ปีน ปีนแทบไม่ได้เลยแต่
เย็นพี่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
เดี๋ยวให้เปลี่ยนคาดเปลี่ยนคาด มันยังไปได้มันยังไปได้
หน้าไม่ดูหรอก
นึกว่ามีแต่หาดใหญ่ต้องมาอาทิตย์พี่
แมวพี่
พังกลางป่าเหมือนกัน
มาจากหาดใหญ่เลยเนี่ย
ออกได้บ่ล่ะติดโค้งซะละ
หัวใจอ้ายห้องโดดีดงโดดีดง
งัดได้งัด ว่าลูกพี่ไปทางไหน
เอามือกดถามดี
ดูผลงานครับ ดูผลงาน ชึบ
ก็ได้ยินแต่ตอนผมว่ามา
ชึบโอ้โห น้ำมันเครื่องมันเหลือไหมเนี่ย
ใกล้ๆถึงแล้ว
เอากล้องครับเอากล้องครับยิ้มนะครับยิ้ม
<laughs> รักกันจริงครับ รักกันจัง โอ้โหกินไหมโชยมาเลย
น้ำมันเครื่องดีมีมีเศษตกค้าง
เครื่องดำปี้เลย
เครื่องน้ำปีเป็นหีเลย
มาเครื่องไม่ดีนะพี่ต้องเปลี่ยนมาเครื่องนะมอเตอร์เหล็กครับผม
นั่นน่ะ
มอเตอร์เหล็กต้องเข้าแล้วนะ
เพิ่นน่ะ
นี่ก็เติมกลับไป
ขายของเพิ่นน่ะ
ฮะอันนี้ก็เติมกลับไปเลย
เฮ้ยโอ้โหเสียหมดเลย
แล้วพี่มันไปไหนของมันน่ะ
หกล้อเลย ฮะ
ไปตกใจมันอยู่โค้งตรงนั้นตกใจมัน
พุ่นน่ะมันเอายันคอดมาพุ่นน่ะ
ก้อนหินนะใส่รถ
ช่างครับช่างครับ
รีบวางเครื่องมือทันทีทันใดเลย
เซเว่นมาแล้ว
จอดตากแดดของกันทำไมล่ะ
โอ้ย
จอดได้ร่มจอดได้ร่ม
อ้าวแล้วไอ้พีทไปไหนล่ะ
จอดได้ร่มเกียน
ผมไปสอนกับมันอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ
ต่างคนต่างซื้อมาไอพีทก็ซื้อมาอีกทีนี้
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับ
เอาลำโพงมาอีก
เออลำโพงบลูทูธอยู่ไหน
ผิด เอาลูกบอกเบอร์สิบออกมาอยู่ตัว
ฮะ
ลูกบอกเบอร์สิบออกมา
เดี๋ยวนี้ละมือนี่ละเดี๋ยวแม่งจะ
เอามาแล้วใช้หน่อย
ไหนวะ เอา
นั่นไง
เสียไปไหน
นั่นไง
นี่
นี่แหละขันเน่านี่
นี่
นั่นเนาะแตก ลังแตกกับมึงซวยมึงได้วิ่งรอบมึงไงเลย
เอากระเป๋าเป้มาเพิ่มอีกแล้วเอา
ดูอาหารการกินครับ มีไก่ย่างห้าดาวด้วยครับ
ห้าดาวครับ
ลูกชิ้นก็มีนี่ เนี่ยโอ้โห นี่ครับ
เบียร์
ช่างก็ทำไปโอ้มีน้ำแข็ง
อย่างลำบากเลยครับ
โอ้ลำบาก
มีเบียร์สิงห์ด้วยนะครับ
ลำบากสุดๆเลยติด
ลำบากสุด
ไม่ได้
สงสัยจะไปไหนไม่รอดแล้ว
ติดอยู่ในป่าเลย
เปลี่ยนคาร์ดครับนี่
ขับเป็นโล
เนี่ย
ขับเป็นโลอะไรพบอะไรพบบล็อกไฟฟ้า
อ่าต้องพกนี่ครับนี่ครับสิ่งที่ต้องพก
บล็อกไฟฟ้า
ค้อนนะครับ
นี่ครับน้ำมัน
น้ำกระท่อมครับ น้ำมันเครื่อง โอ้โห สุด
ที่กินขนาดนี้จะบ่นว่าลำบากไม่ได้นะพี่ต้องไปต่อได้นะครับเนี่ย
ๆหนทางยังอีกยาวไกลครับ อีกยาวไกล
คันเร่งจะมา
พี่นะ
ครับ โอ้โห ยังกลับมาห้างสรรพสินค้าเลยครับ
ของก็เหมือนดีจริง
ของตะเวนหรือของไม่ตะเวน
ผมไม่ระเบิด
ของเขาดีจริง
กินนะ เฮ้ยหมุนมันเหนื่อยว่าอะไร
การแข็งครับแข็งแข็งแข็งกินข้าว
ผมรู้แล้วผมเลยรีบซัดทันเทินไง เดี๋ยวช่างไปก่อน
ภาระภาระ
ผมว่าเป็นฟันหนุ่มด้วยเหรอ
เห็นรูปยังดูยังรูป
ใกล้เคียงกัน
เห็นรูปจมโคลนอยู่
เห็นรูปเดียวรูปเธอ ชอบดึกผมไปอยู่ตรงไหน เป็นด้านหลังเลย
เราไปช่วยมันดึงมันยังดีดโคลนใส่เราอีก
ๆหน้างานครับหน้างาน
มองไม่เห็นเนาะ
ถ้าแข่งนี้ได้ถ้วยได้เลยได้เนี่ยสมานฉันท์
ดีไม่เอาสปริงคลัตช์แต่งมาใส่พ่อมเออไหนสปริงคลัตช์แต่งมาพ่อมวะ
สปริงคลัตช์ บอกว่า
บ้านไม่น้อยผมเนี่ยบอกไปให้ไปบ้านตะตีซื้อสปริงคลัตช์แต่งมาเปลี่ยนได้ป่าวะ ถามทำไมกันโอ้เปลี่ยนสปริงคลัตช์แต่งครับวะ
โอ้ยลืมเอาคอมมา remap ด้วยนะเนี่ย
พลาดแล้วชอบเอาโน้ตบุ๊กมาทำ
โอ้ยตายแล้ว
ให้อยู่นี่นะ แพ้รถไอ้ปาล์มนี่นะ
เดี๋ยวรอถ่ายคลิปก่อนไป เฮ้ยเดี๋ยวไปรอถ่ายคลิปก่อน ไปไวทำไม
มาแล้วปลามาแล้ว
อย่าหยุดอย่าดับ
โอ้โห สุดยอดครับ
กำลังเครื่องเหมือนครับ ไปเด็กครับ ตีกันเดี๋ยว
มันกำค่าสตาร์ทไปได้ไหม
ต่อสวิตช์ไว้เลย
โอ้ยนิ้วเจ็บปวด สวยครับช่างน้อยครับช่างน้อย มาแล้วครับช่างน้อยมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มามา
ต่อไปครับ
เอาวางเส้นลงมานี่ลงมานี่ทางลัดแล้วใช่ไหม ลัดได้แค่นี้แหละ นี่เนื้อนี่อีกดิ
มามามา
มามามาเพียดมา
ใช่นะ
โอเคครับช่างพีทครับ โอ้โห
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เทคสองครับ เอาไหมไหมไหม
เรียบร้อย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ที่นี่ใส่ตอไม่ได้เลยปวดหัว รีบรับอ่ะ
ช่างพีทครับเทคสอง โอ้โห สุด แหม เป็นไงครับ
เหลือใครเยอะ
มามามาเด็กประคองไว้
ช่างท็อปครับช่างท็อป
เร็วเขาจะปากกันแล้ว
เร็วเร็วเปิดเลยเปิดเลย
ช่างท็อปกมเก้าครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห จิ๊บจิ๊บครับจิ๊บจิ๊บ โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้ว
เบาไปหน่อยเบาไปหน่อย
เลลี่เหรอเลลี่เหรอ
ลัลลี่ลัลลี่
เลลี่อยู่ไหนวะ
มันมีเหล้ากดไว้ยังไงนี่
โอ้โห
เออ
อ่าเลลี่มาแล้ว ไอ้นี่แต่ตัวโหดเนี่ยมันจะตีกาไม่หนีเนี่ยไหม
มาเลยเดี๋ยวคอยรับไว้
ไปคอยกดหน้าไหม
โอ้ยทำโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห เป็นไงอ่ะ
บอกแล้ว
โอ้ยนอนมา
โอ้โห บังลมโอเพ่นครับ
เปิดเปิด เปิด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 
โอ้โห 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 โอ้ยโหดจริงๆ
จับด้วยหัวฉีด ทำอะไรครับ มามาทำเลยดิ
มามามา
พี่เจมาพี่เจมาก่อนมา เย็นมาเย็นมา
เห็นตัวอย่างที่ดีแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย มาเลยมาเลย
เปิดเปิด เปิดเปิดเปิด
โอ้ย
ดึงดึงดึง เทปเทปคัดใหม่ อันใหม่ มามาดึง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 
เอาดึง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 ขึ้นมา
อ้าว
อะไรไม่กล้าปล่อยขาเลย
สตาร์ทเครื่องด้วยพี่สตาร์ทเครื่องได้ไหม สตาร์ทเครื่องมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้คันนี้มันไม่มีตาตีนเอ้ยมีตามือ
เชี่ย
หมุนล้อหน้าก็ได้ ยกใส่บากก็ได้มั้งเวฟสองกันเลย
เอ้า มาดันมา
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เออ
โอ้
มาพี่
เอาอย่าเดินหนีดิ
นั่นน่ะ